ต่อกันที่ประเด็นของนายปริญญ์นะครับนายปริญญ์อดีตรองหัวหน้าพรรคนะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็มีความเคลื่อนไหวเพราะว่าที่เราทราบกันเมื่อวานนี้มีประเด็นออกมาว่าทางนายปริญญ์เตรียมที่จะดำเนินคดี นะครับเกี่ยวกับผู้ที่มาแจ้งความในลักษณะของการแจ้งความเท็จในลักษณะของการหมิ่นประมาทกำลังให้ทางทนายความได้เตรียมข้อมูลแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆก็เป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับแต่ว่าล่าสุดพอมีประเด็นนี้ออกมาฝากฝั่งของทนายตั้มครับนายษิทราเบี้ยบังเกิดก็มีการออกมาโพสต์ผ่านโลกออนไลน์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาระบุชัดเจนครับพร้อมจัดคืนให้แบบจุกถึงลิ้นปี่หากกลับถึงไทยแล้วจะมีการประชุมผู้เสียหายเพื่อตอบโต้กลับในทุกคดีครับ นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์รูปพร้อมกับข้อความกับระบุว่าเหยื่อถูกข่มขืนกระทำชำเรามักถูกคนร้ายก่อเหตุในที่ลับ จึงทำให้พิสูจน์หลักฐานได้ยากพวกนี้เลยได้ใจและยิ่งแบ็คดียิ่งทำตัวยิ่งใหญ่เหมือนเจ้าโลก ถ้าโดนแค่คนเดียวก็อาจเชื่อได้ว่าถูกใส่ร้ายเพราะเหตุผลอะไรบางอย่างแต่พอมีเหยื่อที่ไม่รู้จักกันหลายสิบคนต่างสถานที่ต่างช่วงเวลาในการขออภัยครับให้การไปในทิศทางเดียวกันว่าถูกบุคคลนี้ข่มขืนหรือทำมิดีมิร้ายแบบนี้คือภัยสังคมที่น่าหวาดกลัว แล้วทนายตั้มระบุว่าอย่าหลงตัวเองและคิดว่าผู้หญิงเขาง่ายและอยากมีอะไรด้วยกับคุณทุกคนส่องกระจกชะโงกดูเงาบ้างคดีหมิ่นประมาทและแจ้งความเท็จที่เสิร์ฟมาตนจะจัดคืนให้แบบจุก จุกถึงลิ้นปี่เลยกลับไปถึงไทยรอบนี้จะประชุมผู้เสียหายทั้งหมดเพื่อตอบโต้กลับทุกคดี ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับนายปริญญ์พานิชภักดิ์ก็มีการส่งไลน์บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าตนเองพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ได้มีการมอบหมายครับให้นายพีรณัฐวงศ์สวัสดิ์ทนายความและหัวหน้าคณะทำงานทีมกฎหมายเนี่ยได้เร่งรวบรวมพยานบุคคลพยานเอกสารหรือพยานทางนิติวิทยาที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะสู้คดีนะครับแล้วก็เตรียมฟ้องกลับในข้อหาแจ้งความเท็จต่อบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือข้อหาหมิ่นประมาททุกรายทุกคดีโดยเร็วที่สุดเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนและครอบครัวนี่แหละฮะเหตุการณ์นี้ก็เลยนำไปสู่การโพสต์เดือดของทนายตั้มเมื่อเช้าที่ผ่านมาทีนี้พูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยไปดูเรื่องของความคืบหน้าทางคดีหน่อยละกันครับล่าสุดทางพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับท่านก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวางได้ออกหมายเรียกนายปริญให้มารับทราบข้อกล่าวหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า15 ปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายกระทำต่อหน้าธารกำนันและข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้อันนี้ที่สน.ห้วยขวางวันพรุ่งนี้ ส่วนคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่สน.ลุมพินีนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะมีการประชุมกันเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าทางคดีเพื่อพิจารณาออกกฎหมายเรียกตัวนายปริญญ์มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป